คิดจะวิ่งไกลต้องฝึก Tempo สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Afterwork นะครับ ในวันนี้วันที่ หก กันยายน เวลา สี่ทุ่มเก้านาทีครับ สำหรับเพื่อนๆที่หันมาลองออกกำลังกายด้วยการวิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเพื่อสุขภาพ ลดน้ำหนัก หรือลดโรคต่างๆนะครับ พอเราวิ่งไปสักพัก ร่างกายก็เริ่มแกร่งขึ้น หรือก็เรียกว่าเก็บชั่วโมงบินมาสูงพอสมควร จากวิ่งระยะ ห้า กิโล ถึง สิบ กิโล ต่อไปก็มองเป็นระยะที่ ฮาล์ฟมาราธอน มาราธอน และระดับอัลตร้าครับ ผมเลยจะขอ นำข้อมูลอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ วีรัน วีไลฟ์ ดอท คอม ครับ และขอนำข้อมูลที่ผมวิ่งจริงมาแชร์ ในคลิปต่อไปนี้นะครับ เมื่อเราวิ่งไปสักระยะ เราอยากได้ระยะที่ไกลขึ้น การฝึก Tempo เป็นการฝึกที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็เพราะว่ามันจะช่วยให้เราอัพร่างให้ตัวเองแกร่งขึ้นอึดขึ้นครับ แล้วก็เมื่อยช้าได้ลง การวิ่ง Tempo จะทำให้ร่างกายเพิ่มระดับค่าความทนทานต่อกรดแลคติก ซึ่งเป็นของเสียธรรมชาติที่เกิดจากการวิ่งต่อเนื่องนานๆนั่นเองครับ หากเราวิ่ง Tempo บ่อยๆจะช่วยให้วิ่งระยะไกลสำเร็จและมีโอกาส ดี เอ็น เอฟ หรือ Do Not Finish ได้น้อยลงนะครับ เพราะร่างกายจะดึงเอากรดแลคติกที่ว่าไปใช้หมุนเวียนกลับมาเพื่อสร้างพลังงานได้อีกครั้ง เสมือนเป็นการรีไซเคิลครับ แหล่งพลังงานให้ ภาพรวมดีขึ้นครับ การวิ่ง Tempo จะเป็นการซ้อมความไวหรือความเร็วที่ค่อนข้างสูงครับ คือถ้าเทียบระดับความ หนักหน่วงก็ แปด เจ็ดถึงแปด เต็มสิบครับ ก็ต้องวิ่งในระยะความเร็วที่อัตราการเต้นของหัวใจ จังหวะชีพจรเพิ่มเป็นระดับ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าชีพจรสูงสุดครับ หรือเรียกว่าค่า maximum heart rate ครับ เอ็ม เอส อาร์ โดยค่า เอ็ม เอส อาร์ ของแต่ละคน คิดคำนวณอย่างง่ายๆเลยก็คือเอาตัวเลข สองร้อยยี่สิบ ลบออกด้วยอายุปัจจุบันครับ ได้เท่าไหร่ก็คือ ค่า เอ็ม เอส อาร์ ที่เมื่อคูณด้วย ศูนย์จุดเก้า ก็จะเป็นค่าจังหวะการเต้นของหัวใจที่ควรฝึกให้อยู่เท่านี้ครับ ในการฝึก Tempo นั่นเอง หากเราจะเทียบง่ายๆในการซ้อม Tempo ด้วยการไม่คำนวณหรือการใช้อุปกรณ์ใดๆนะครับ โดยใช้วิธีธรรมชาติเลยก็คือเราจะวิ่งในอัตราความเร็วที่ พูดได้แต่คำต่อคำครับ ตอบเป็นคำๆไม่สามารถพูดเป็นประโยคได้ นั่นคือความเร็วที่เป็นจังหวะของ Tempo ของเราครับ ผมขอยกตัวอย่างคร่าวๆของการวิ่ง Tempo ดังนี้นะครับ คือถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าระยะ สิบ กิโลเราจะวิ่ง pace หก ฉะนั้นในการซ้อม Tempo เราควรต้องซ้อม pace หก นะครับ ในระยะใกล้เคียง เช่น ห้า กิโลถึง แปด กิโลครับ จากระยะ จากระยะจริง สิบ กิโล หรือเราควรต้องวิ่งระยะ สิบ กิโลในความเร็วใกล้เคียงครับ เช่น เพจ หกสามศูนย์ ให้ได้เป็นต้นนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการฝึก Tempo ในระยะ สิบ กิโลนะครับ ส่วนตัวผมนั้นจะซ้อม Tempo สัปดาห์ละ สอง วันครับ แล้วก็ Interval หนึ่ง วัน long run หนึ่ง วัน แล้วก็ Weight Training อีก หนึ่ง วันครับ ซึ่งถ้าเป็นผู้เริ่มต้นให้ซ้อมสัปดาห์ละ หนึ่ง วัน ก็เพียงพอครับ ค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆ อาจจะมีการ Interval อีก หนึ่ง วัน long run อีก หนึ่ง วันครับ แล้วก็บวกด้วยโยคะหรือฟิตเนส เสริมกล้ามเนื้อลำตัวให้แข็งแรงครับ เพื่อเพิ่มความทนทานต่อการวิ่งเร็ว อันนี้คือสไตล์การซ้อมของผมนะครับ อาจจะถูกหรือผิดก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าการซ้อมของแต่ละคนเป็นอย่างไร ส่วนตัวผมจะซ้อมประมาณนี้ครับ แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของความเร็วของระยะไปเรื่อยๆครับ ของการซ้อมแต่ละแบบครับ เดี๋ยวผมจะลองซ้อมแบบนี้แล้วก็มารีวิวให้ฟังกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าผมจะมีงานแข่งอีกประมาณ สองถึงสาม งานครับในเร็วๆนี้ ก็จะพิสูจน์ดูว่าวิธีของผมมันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์กันอีกครั้งนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการรับฟังนะครับ รบกวนกดติดตามเราเพื่อไม่พลาดสาระ และแรงบันดาลใจดีๆจากเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิ่ง อ่านหนังสือ สาระดีๆในชีวิตประจำวันครับ สำหรับวันนี้ผมมาแล้วนะครับ After Work ขอบคุณมากนะครับ